ครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมใช้สายตาเยอะจากการ
ค่ะ ใช่ ใช่ทำงานมอง
มอง
เพราะว่า
ใช้สายตาเยอะวุ้นในตาเสื่อม
ใช่วุ้นตาเสื่อม ถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อมค่ะ
โอ้ คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อมถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
เสื่อม มีโอกาสตาบอด
เป็นวุ้นในตาเสื่อมไหมฮะ
เป็นหยากไย่ลอยไปลอยมาในในตา เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว เป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม
บอกว่าไม่มีวิธีรักษายิ่ง
ตกใจหยากไย่เนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลย แล้วก็ไอ้ตัวจุดจุดดำๆเนี่ยแลบ
อ่าเขาบอกมีแป๊บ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 ที่
แลบแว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 บ ทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยากไย่อะคุณต้น
อืม
มันจางลงอะฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ยสิบสามวันสิบสี่วันก็หาก็ไม่หายแล้วค่ะ
ก็หายเลย
เป็นวุ้นในตาเสื่อมด้านขวาตาข้างขวาก่อนร่วมสิบปีจะมีแสงแวบๆขึ้นที่หางตา
อืม
เราก็ใจไม่ดีละเฮ้ยจะตาบอดหรือเปล่า
แสงแวบๆขึ้นมาหมอว่ายังไงคะ
ว่า เป็นวุ้นในตาเสื่อมใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยตัวเนี้ย
เลยครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมเป็นเพราะอะไร
ค่ะ ใช่ เออใช้สายตาเยอะ ด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ยเราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็ทำงานตั้งแต่เช้าเก้าโมงยันสามทุ่มเกือบทุกวันนะคะ
โอ้คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะ
ใช่
ในการวุ้นในตาเสื่อม
วุ้นตาเสื่อมใช่ค่ะ พอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อม แต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะ เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยากไย่นิดนึง
อือฮึ
ถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มี ให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม
โอ้ อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
มีโอกาสตาบอด พอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะ ตอนนี้ก็มี เพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็ เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดู ใช้ไปห้าวันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่ มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ห้าวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
จากห้าวันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลมันหายไปเลย สิบห้า วันนะคะ ก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลย ถ้าไม่ แล้วถ้าเราไม่
อืม
แล้วตัวหยักใยก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งทั้งที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ทำงานตามปกติ
ที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะ
ครับ มั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ ข้างเคียงจากยาตัวอื่น
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะฮะ
ค่ะ
นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็ทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin วัน beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ เขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาใน ลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกไอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน